ไทยแอร์เอเชีย การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
สวัสดีค่ะ 안녕하세요
วันนี้นะคะ
วันนี้อยู่ที่ไหนคะ
อยู่ที่โซลนั่นเองค่ะเกาหลีวันนี้แหวนพาพี่วุฒิมาเกาหลีในที่สุดก็ได้มาด้วยกัน
อยู่เกาหลี โอ๊ยใครไม่รู้ มา อิจฉามากเพราะว่าแหวนเนี่ยมาเกาหลีบ่อยมาก
พูดถึงเรื่องเกาหลีกับรายการว้าวแหวนเนี่ยนะคะ แทบจะเป็นสิ่งที่แยกกันไม่ออกเลยทีเดียว เพราะรายการเรานั้นได้บินมาถ่ายทำที่เกาหลีกันนับครั้งไม่ถ้วน เอาแค่ปีที่แล้วในช่วงเรียลิตี้ปฏิบัติการคุณหนูเนรมิตซีซั่น1เราก็ยกกองมาถ่ายทำกันที่นี่หลายอาทิตย์เลยทีเดียว
รู้ป่ะตรงเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรเนี่ยฮะ
เรียกอะไรคะ
ฮะเขาเรียกเมี่ยงดง
อะไรอ่ะ
คุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่นี่เลยเมียงดงแหล่งช้อปปิ้งในฝันของสาวๆทุกคนนะคะ เฮ้ยมันเป็นเซลล์แต่แล้วกรีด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  มาแล้ว ได้มาแล้วเก่งมากค่ะทำเวลาได้ดีมากเลยช็อปต่อนะคะคุณผู้ชม เห็นไหมคะสวรรค์ของผู้หญิงจริงๆเนี่ยแบบร้านเครื่องสำอางเรียงรายขนาดนี้ และตอนนี้แหวนก็อยู่นี่เลยทางหน้าทางเข้าของงาน Seoul Fashion Week
งานนี้ก็ยังเต็มไปด้วยเหล่าดาราเซเลบและแฟชั่นนิสต้าของเกาหลีมากมาย อุ๊ย นั่นสาวโบรา นักร้องสาวสวยสุดฮอตของเกาหลีจากวงซิสตาขวัญใจหนุ่มๆทั่วเอเชียเลยนะคะเนี่ย
Hi, you guys know who I am? I'm superstar.
Yeah.
และขนาดอยู่ที่เมืองไทย แหวนก็ยังตามไปเสาะหาร้านเกาหลีที่อร่อยสุดๆ มาฝากคุณผู้ชมกันอีก
อันนี้คุณพี่พิชชี่ทำอะไรคะเนี่ย
ตอนนี้กำลังทำข้าวผัดที่เรียกได้ว่าเป็นแชมป์ของช่อง SBS ของเกาหลีนะคะ
จริงอ่ะ
ข้าวผัดนี้นะคะมีชื่อว่าเรซันพุกาพุก้า rice ค่ะ
เรสันปุกะปุกะไรซ์นะคะมีมาก
อันนี้เป็นซีฟู้ดต๊อกบกกีนะคะ ที่คุณน้องสั่งมาค่ะ
ฟู ดแล้วอย่างนี้มีอ๋อมีเป็นเห็ดเป็น
เราก็จะมีท็อปปิ้งให้เพิ่มเหมือนกับว่าสำหรับใครที่แบบว่าเลือกสมมติเลือกซีฟู้ดอันนี้แต่อยากได้หมูอยากได้แฮมด้วยก็สามารถเพิ่มได้หรือว่าจะเป็นอันเนี้ย
อ่าฮะ สั่งได้
กล่องข้าวอันนี้เนี่ยเราจะเห็นในซีรีส์เกาหลีที่แบบว่าตอนพระเอกนางเอกเด็ก
อ้า ยน่ารัก
ๆ เนี่ย
เออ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 
คุณแม่เขาก็จะทำกล่องข้าวอันนี้ให้ไปโรงเรียน
นี่ได้เป็นการบริหารแขนไปด้วยตัวนะคะ
อันนี้เป็นเมนูฮอตฮิตของร้านเหมือนกัน Chicken Chekki
อะไรเอ่ย อืม อืมอร่อยจริงๆรสชาติแบบจัดจ้านอ่ะ
นี่คุณผู้ชมลองสังเกตดูนะคะ เพราะว่าข้าวของเราเนี่ยตอนนี้มันมีน้ำมันงา มีความหอมของน้ำมันงานม
โอ้มันหอมน้ำมันงามากน้ำมันงาก็มีประโยชน์ต่อสุขภาพ
และวันนี้รายการ WOW WHANWHAN ได้กลับมาเกาหลีทั้งที แหวนต้องขอแอบกระซิบคุณผู้ชมนะคะว่า แหวนมีทีเด็ดเป็นร้านอาหารเกาหลีต้นตำรับชาววังสุดรสมาฝากคุณผู้ชมกัน แต่ต้องอดใจรอชมช่วงท้ายของรายการนะคะ
แล้วแบบว่าเมื่อไหร่เราจะได้มาด้วยกันสักทีทริปนี้แบบว่าจัดให้แล้วก็จัดเต็มด้วยพามาเรื่องความสวยความงามด้วยใช่ไหม
มาก ถูกต้อง ใช่ อือหือ ใช่แล้วความสวยความงามและวันนี้นะคะ เราก็ได้รับเชิญเราสองคนเครื่องสำอางยักษ์ใหญ่ของประเทศเกาหลี
จะเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวต้องติดตามรายการวันนี้เลย
ติดตามกันให้ดีๆนะคะ
วันนี้แหวนและพี่วุ้นเส้นจะไปล้วงเคล็ดลับความงามของสาวๆเกาหลี กับบริษัทยักษ์ใหญ่ Amore Pacific ซึ่งให้เกียรติเราสองคนมาร่วมฉลองความสำเร็จ ในโอกาสครบรอบ 2 ปีจากการเป็นผู้นำความงามของประเทศเกาหลีในเมืองไทย
주년과 또 리암 피니셔 런칭을 맞아서 이렇게 한국을 방문해 주셔서 다시 한번 진심으로 감사드립니다.
พร้อมศาสตร์ความงามระดับภูมิปัญญาที่ส่งผ่านจากรุ่นสู่รุ่น โดยมีอานสู่น้ำปรุงโบราณ เคล็ดลับการบำรุงผิวหน้าของราชนิกูลชั้นสูง ในช่วงรัชสมัยราชวงศ์โจซอน ผสมกับเทคโนโลยี Green Ginseng Complex และทฤษฎีซันเซงที่ช่วยให้ผิวของสาวๆเปล่งประกาย จากภายในสู่ภายนอกอีกด้วยล่ะค่ะ หลักปรัชญาซันเซงนั้น คือการสร้างสมดุลของหยินหยางในร่างกาย ซึ่งเป็นการสร้างสมดุลจากภายในเพื่อสุขภาพผิวที่ดี เปล่งประกายสู่ภายนอก ร่วมกับทฤษฎีวัฏจักร 7 ปี ตามตำราสมุนไพรโบราณของเกาหลีนั้นได้บอกไว้ว่า ร่างกายของผู้หญิงนั้นจะมีการเปลี่ยนแปลงทั้งภายในและภายนอก ตามวัฏจักรทุกๆ 7 ปี และเมื่อเข้าสู่วัฏจักรที่ 5 ซึ่งเริ่มต้นตั้งแต่อายุ 35 ปี ก็จะเริ่มเห็นสัญญาณความโรยราของผิวอย่างชัดเจน ทั้งความแห้งของผิวและความไม่กระจ่างใส ยิ่งเมื่อเข้าสู่วัฏจักรที่ 6 ซึ่งเริ่มต้นเมื่ออายุ 42 ปี ผิวก็จะเริ่มเห็นความโรยราอย่างชัดเจน ฟังแล้วต้องรีบบำรุงกันเลยนะคะคุณผู้หญิง มิน่าล่ะ สาวเกาหลีถึงมีผิวสวยกันทุกคน เพราะมีเคล็ดลับดีๆ ตกทอดจากรุ่นสู่รุ่นมาตั้งแต่บรรพบุรุษนี่เองค่ะ และแหวนยังมีสัมภาษณ์แบบ exclusive สุดๆ กับผู้บริหารใหญ่ของ Amore Pacific
안녕하세요.
예, 안녕하세요.
만나서 반갑습니다.
<laughs> 예.
<laughs> So, can you greet Thai audiences?
이번 기회에 한국의 아름다움 그리고 sulwhasoo의 진정한 아름다움을 느끼시는 좋은 시간이 되시길 바랍니다.
So, and can you please kindly share the Korean beauty towards the Thai ladies? Yeah, the concept of the Korean beauty towards the Thai lady.
서양의 아름다움은 보다 좀 외면적인 아름다움이라든지 그리고 피부의 커버나 그리고 좀 더 보다 화려한 그런 칼라 메이크업을 선호하는 경향이 있습니다. 그에 비해 아시안 여성들 그리고 특히 한국 여성들은 그런 외면뿐만이 아니라 내면의 아름다움을 추구하는 경향이 있고요.
แหมวันนี้นะคะทางรายการเราก็รู้สึกขอบคุณเป็นอย่างยิ่งแล้วก็เป็นเกียรติมาก ๆ เลยนะคะ ที่วันนี้มิสนะคะคิมซูจอนได้ให้เกียรติเรา Thank you so much
Thank you.
for today. We are very honored to have you in my show.
Thank you.
Yeah, thank you.
Thank you. Thank you.
감사합니다. ขอบคุณค่ะ